สรุปข่าวสารแมนยูประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ ซาอูมาพรีเมียร์แน่อยู่แค่ว่าจะเป็นผีหรือสิง ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าซาอูยีเกสกำลังเตรียมลาแอตเลติโกมาดริดอย่างเป็นทางการแน่นอนแล้ว โดยทีมที่เป็นข่าวและกำลังให้ความสนใจในตัวเขาก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซี ซึ่งทั้งสองทีมก็พร้อมเสนอสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดในราคา สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโร ส่วนตอนจบกองกลางวัย ยี่สิบหก ปีจะไปไหนก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะ แมนยูและเปแอสเชยังตามติดใครจะมีสิทธิ์ได้คามาแวงกา ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าสโมสรแลนด์เตรียมที่จะปล่อยตัวของคามาแวงกาออกจากสโมสรภายในซัมเมอร์นี้ค่อนข้างชัวร์แล้ว เนื่องจากนักเตะไม่มีแววที่จะต่อสัญญากับสโมสรเลย ซึ่งนักเตะวัย สิบแปด ปีมีค่าตัวอยู่ที่ราว สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านปอนด์ โดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและปารีสแซงต์แชร์แมงที่กำลังให้ความสนใจในดีลนี้อยู่ ผีอาจปล่อยกองกลางเพื่อหาทางซื้อรูเบนเนเวสในซัมเมอร์นี้ ข่าวแมนยูไนเต็ดกับกองกลางยังไม่จบเพราะฟาบริซิโอ โรมาโนคนเดิมยังรายงานว่า มีความเป็นไปได้ที่แมนยูไนเต็ดจะปล่อยกองกลางบางคนออกจากทีมเพื่อหาเงินมาซื้อรูเบนเนเวสภายในซัมเมอร์นี้ ส่วนท้ายที่สุดแล้วบทสรุปของกองกลางคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดจะเป็นใครจะเข้ามาหรือไม่ก็ต้องดูกันต่อไปภายใน สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับเด็กผี เวสต์แฮมอยากได้ลินการ์ดพร้อมเสนอเงินไม่เกิน ยี่สิบ ล้านปอนด์ ข่าวจากเดอะเทเลกราฟรายงานว่าทีมขุนค้อนเวสต์แฮมพร้อมเสนอค่าตัวเจสซี่ลินการ์ดให้แมนยูไนเต็ดที่จำนวนเงิน สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านปอนด์ ส่วนแมนยูไนเต็ดนั้นตั้งค่าตัวเขาไว้ที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เช่นกัน ส่วนบทสรุปของมหาเทพเจสซี่นั้นจะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามกันต่อไปภายใน สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับเด็กผี ผีแดงยังโชคดีจับฉลาก ยู ซี แอล ครั้งนี้มีทีมแข็งอยู่ในโถเดียวกันนะ โดยแมนยูไนเต็ดอยู่ในโถที่สองร่วมกับเรอัลมาดริด บาร์เซโลนา ยูเวนตุส ปารีสแซงต์แชร์แมง ลิเวอร์พูล เซบีย่า และดอร์ทมุนด์ ซึ่งตามกฎแล้วจะไม่เจอกันในรอบแบ่งกลุ่ม ส่วนทีมวางในโถหนึ่งที่มีโอกาสเจอก็คือ บียาร์เรอัล แอตเลติโกมาดริด บาเยิร์นมิวนิก อินเตอร์มิลาน ริวรวมทั้งสปอร์ติ้งลิสบอนนะ ส่วนทีมอันดับสามและสี่จะรู้ผลในเช้าวันพฤหัสนี้ และจะมีการจับฉลากในรอบแบ่งกลุ่มในคืนวันพฤหัสต่อไปนะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า